เดี๋ยวนี้บ้านนาจะมองหาควายก็บ่มี ไม่เหมือนก่อนที่หน้านาทุกทีล้วนมีแต่ควาย มองไปทางไหน
เอาลูกเจ้าบ่มาติ
บ่มาแล้วมันข่อยย้านมันเมีย
ห่วยย่ามันเหมื่อยเฮ็ดหยังมันเป็นผู้ชายไหมเนาะ
ลูก เอ้า อาลูกเจ้าคือบ่มาคัน
โอ้ยลูกค่อยเป็นผู้หญิงค่อยไม่อยากเอามาเท่าไหร่แล้วให้มันเหนื่อยหนักเหนื่อยเฮ็ดหยัง
อาคันเจ้าย้านลูกเจ้าเมื่อยเจ้าหาบข่อยสิเสียบ
หามีหยังอีก
หาบเข้า
โอ
เอา
้
ใส่บ่า
ใส่อย่างนี้เตี่ย
เออ
โอ้ย โอ้ พอไปพอไปมันหนักเนี่ย
บ่บ่
โอ้ยเอาหลายหลายถอ นั่นนั่น เร็วเร็วเร็ว
ว้าย
โอ้ย
อย่าจมหน้าขันอยากได้ส่วนแบ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนักแล้วเนี่ย
ไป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 
ไปใส่
ไปใส่ล้านพุละ
ไปทางไหนลานน่ะ
พูน
ไปคือไกลแถนอ
เอาเจ้าหาบจนว่าสิเบิดทงแล้วแม่
โอ้ยคือหนักแถนอ บ่ บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว หนักปานนี้เนี่ย ค่อยบ่เคยทำงานหนักมานี่โอ้ย
คนหนึ่งก็บ่นว่าหนักไม่ไหว
ที่ที่ร้านน่ะ โอ้ยบัง
เมื่อยหลายถ้าตีเท่าดอง
โอ้เหนื่อยหลายบ่ไหวบ่ไหว
บ่ไหวก็สิเฮ็ดจังไดมันบ่มีผู้ซอย
ค่อย ค่อยบ่ไหวแล้วค่อยจะไปเอารถมาแก่ดีกว่า
เอา
เด้อ เอารถมาแก่
เอารถมาแจ้เอาตี
เออบ่ไหวดอกแบกบ่ไหวเหนื่อย
เอารถหยัง
อีแตกอีแตนอะไรมาแก่ละเดี๋ยวหาเอง
คันเจ้ามีเงินก็ไป
บ่เอิดดอกเงินข่อยนะ
เราไปหารถอีแตน เอ้ย ไม่ใช่
มาแล้วเด้อรถเข็นน่ะนะดองเอ้ย
เออมาก็มากันตัว
มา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 บอกให้เขา ให้ไปแก่ตรงไหนบอกมาเข็นมา รถเข็นมาแล้ว
ว้ายเจ้าก็มีตาตัวบอกเขาตัวจะจ้างมาแล้วแหม่
ไม่ เออเออเดี๋ยวจะบอกให้ดอก
ได้ควายเหล็กมาแก่
บ่ยากเดี๋ยวรถเข็นหาอย่างไงก็ได้
อ้าวทำไมไม่มา รอตั้งนานแล้วนะเนี่ย โอ้ มาแล้วมาเต็มตัวตั้งนานเลยอ่ะ
ไม่เหมือนก่อนที่หน้านาทุกทีล้วนมีแต่ควาย
เต็มรถแล้วก็เอาไปใส่ลานแต่
มองไปทางไหน มีแต่รถไถ
เกิดเรื่อง
นั้นมาแทนควายหญ้าตามคันนาก็หลายเพราะไม่มีใคร
มาเส้นนี้มาเส้นนี้
เอาควายมา กินเอารถไป้นาพี่น้องแก้วตานั่งมา
เอ ย ว่าแล้วเชียว ขี้ตมติดจนได้
โอ้แม่ทางไทย
เจอเลยนะจับมับเลย
อย่าทำอย่างนั้น
ต้องหาเสียเมาออกเลย
เราเป็น
นี่ โอ้เจ้านี่โหดร้ายจริงๆเลย โอ้เสียงอย่างนี้แปลว่าติดแล้วแข็งแรงแล้วด้วย เอาเอาเรือไปติด หา ขึ้นไปขับอีกดี ขึ้นไปขับอีกดีสิ ตอนนี้ เร็วๆช่วยกันหน่อย เดี๋ยวก็ค่ำ ค่ำแล้วเนี่ยตาย ตายแน่ ไม่ตรงไม่ตรงถอยใหม่ อ้าวไปแล้วไปไหนนั้นก็คอขาดซะแล้ว แก้ไขสักหน่อย จะไปออกออก เกิดเรื่อง
ขนข้าวดีๆ เกิดอุบัติเหตุแล้วครับ
แล้วเกิดเรื่อง
คอรถขาด
คอ ต้องไปหาคันใหม่มาช่วยนี่ไงมาแล้ว โอ้ มีบ้านให้มันด้วย มีอย่างบ้าน ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ตอนนี้ อ้าวช่วยกันขนช่วยกันขนขึ้น คนหนึ่งก็ยัด คนหนึ่งก็โยน อีกนิดนึงเออไปเลยวู้ ไปไหน อย่างนี้มือ เตียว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  แนวเตียวเตียว เตียว เอาได้แล้วคืนเขา รถอีแตนเอาไปคืนเขา เร็วๆก่อนที่มันจะข้ามก่อนไม่เข้าไม่เข้าขอติวไป เสร็จแล้วเอาไปคืนเขาเลย บ้านวางลงแล้วเหรอ บอกแล้วมันจะค่ำก็ค่ำจริงๆเลยนะคะ ว่าแล้วเชียว มาหาอีตั๊กกะแตนน้อยหน่อย อีปวก
นั่นเด้ไฟอยู่เห็นบน
เสียงดับของมักแจ๊กก่อน
รอรถสีข้าวมาเอ้ยจิ๊บอ้าวมันเด้น
เพราะเต้นออก
เต้นออกสิ
ไปทางนู้นเราไม่ได้อ่ะ
มันเต้นออกมาทางพี่
หาที่อื่นกันดีกว่าเอ๊ะเสียงอะไรอ่ะ
นั่นบ่รถเจ้าทอดอง
แมนแมนแมน
เย้ในที่สุดก็มา
กัน
ปันครึ่งเด้อห้าสิบห้าสิบ
รถเสียข้าวมาแล
เอ้อว่าอังสันละ
ว ซ้ายขวาซ้ายขวา
ห้าสิบห้าสิบเด้อมาเรารถสีบาทที่เนี่ย
ตรงมาเลย เข้าไปในนั้นเลย ระวังระวังระวัง
ลมอยู่ลมอยู่ลมอยู่
แต่ว่ามีการจุดไฟเพื่อไล่ยุง
ยอมรับครับเอาเด้อข้าว
ให้อากาศที่หนาว
เออบ่ยากดอก
รถสีมาแล้วนี่จ้างให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ตาย สถานที่ ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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 ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกัน หุยเล่หุยหุยเล่หุย หุย เร็วเร็วช่วยกัน คนรอรับเอาข้าวคนโยนคนรับ แต่ว่าระวังมือเขาด้วยเพราะว่าถ้ามือเข้าไปนี่แน่ตายคาที่คาทอ ตอนนี้นะคะ ผ่าน กองเพียงแต่ว่าเมื่อกองเพียงออกมาเยอะ จะมีเด็กมาเล่นค่ะ ยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดสู้สู้ก่อนที่มันจะดึงโค โยนขึ้นมาเลยฮึบเออฮึบเออฮึบ น่าสนุกมาก คนรอมัดข้าว ช่วยกันช่วยกัน เรามาร่วมมือช่วยกันทำงาน ตอนนานๆก็เหมือนกันเคียงกัน แต่ก็มีหัวเราะกันบ้างนะ แต่หัวใจมันไม่รู้เล ย อาจจะบอกกันจะไปจาก กิ้งกริงตอนนี้หนูขอโทษนะคะพอดีสนุกมากก็เลยร้องเพลง ตอนนี้ ใกล้จะเสร็จแล้ว สอง ได้ตา
บ่บ่เพิ่นอ้างได้หรอแม่
เสร็จแล้ว
โอ้ก็ไปพุ่นละแนวเนาะเมียกูก็
บ่ได้บ่ได้ข่อยต้องเอาหลายก็เจ้า
บ่ได้บ่ได้เราต้องแบ่งเท่ากัน
บ่ได้ข่อยเป็นเจ้าของนา
ไม่ผู้ใดมาปันให้
เอาอย่าโซ่โซ่กันยากแล้วข่อยปันให้
เออ
ปานนังได
มาได้มาได้เท่าไหร่ก็เขา
ได้สี่สิบห้า
สี่สิบห้าหมู่เจ้าไปผู้ละยี่สิบสองเสียทงหนึ่งข่อยเอา
เออ อืม
อันนั้นให้ผู้แบ่ง
เอาจังซั่นติ
ให้เป็นผู้เอาแมน
อืมโอ้
เอาก็เอาก็ได้
อ้าวงั้นก็ได้
เอาไปเอาท่านเนาะ
เออ
มันบ่ให้
เฮ็ดหยังมันบ่ลำบากก็ต้องลำบากก่อนตัวจังได๋บ่ลำบากก็บ่ได้
แล้วเนี่ยอันนี้เป็นตะลุดให้นี่ นี่นี่
แต่ว่าเป็นนั่นเพื่อสบายบ่แม่นนี่แหละใช้บ้านก็ได้
ช่วยเข็นช่วยเข็นขึ้นรถอีแตนแล้วเลย
แต่นอนยังลำบากเนาะ
นอนก็ยัง
แตนก็เสร็จแล้ว มีเด็กเล่นกองเฟียงหนึ่งสองปรึบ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 จบแล้ว
ยกเป็นขวัญใจ รถไถเดิน ตาม